สวัสดีค่ะ ชื่อธัญปวีณ์นะคะ เป็นนักแปลหนังสือเล่มนี้ หรือสามารถ ดู ประวัติได้ อยู่ท้ายเล่มเช่นกันนะคะ ตัวผู้แปลไม่ต้องแนะนำมาก แนะนำหนังสือดีกว่า หนังสือชุดนี้นะคะ ชื่อว่าชุดมหากาพย์มังกรจีน ซึ่งเราจะรวบรวมนักลงทุนที่โดดเด่นของจีนเนี่ยทั้ง 5 ท่านไว้ในชุดเดียวกัน วันนี้จะมาขอแนะนำเรียงตัวเลยนะคะ เอาเริ่มจากนักลงทุนที่คนไทยคุ้นเคยและคุ้นหูที่สุด เพื่อที่ทุกคนนะคะ จะได้ง่ายต่อการหาอ่าน ซึ่งคนแรกก็คือแจ็คหม่านะคะ แจ็คหม่า เขามีประสบการณ์ชีวิตอย่างไรกว่าที่จะก้าวมาถึงเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์อาลีบาบา แจ็คหม่านะคะ คือเรียกได้ว่าเขาเป็นผู้ที่ล้มเหลวมาตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กเลย พอเขาเกิดมาพูดก็พูดช้ากว่าเพื่อน เรียนก็เรียนช้ากว่าเพื่อน จบก็จบช้ากว่าเพื่อน สอบก็สอบไม่ติด แถมซวยซ้ำซวยซ้อน เรียนจบแล้วไปทำงาน สมัคร KFC พนักงานเสิร์ฟ KFC ก็ไม่มีคนรับ สมัครไป 24 คนค่ะ แต่รับ 23 คน แล้วแจ็คหม่าโดนเตะกระเด็น แต่วันนี้นะคะ เขากลับกลายเป็นผู้กว้านซื้อกิจการ KFC ทั้งหมดของประเทศจีน เขามีแรงบันดาลใจอะไร หรือเขาสามารถทำอย่างไรที่เติบโตได้ขนาดนี้ ก็ทุกท่านก็ลองติดตามชมในหนังสือเล่มนี้นะคะ อันนี้คือแจ็คหม่า ส่วนท่านต่อไปนะคะ เริ่นเจิ้งเฟยคิดว่าท่านนี้เนี่ยทุกท่านก็น่าจะรู้จักไม่แพ้กัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากๆระดับโลกเลย และยิ่งตอนนี้เนี่ยมีข่าวกับประเทศสหรัฐอเมริกาเรื่อง 5G นะคะ Google Huawei ว่าใครจะเป็นผู้ครองแชมป์ตลาด 5G นะคะ แล้วลูกสาวเขาตอนนี้เนี่ยเมิ่งหวานโจวก็ถูกกักกุมตัวอยู่ที่แคนาดา ซึ่งมหากาพย์ของเริ่นเจิ้งเฟยเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเราก็ต้องลองติดตามในข่าว แต่สำหรับในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาแนะนำในตัวเริ่นเจิ้งเฟยเนี่ย เราจะแนะนำว่า เขามีทัศนะ และความคิดอย่างไร ที่สามารถพลิกจากคนไม่มีอะไรเลย หรือแม้กระทั่งติดลบเป็นหนี้จำนวนหลายล้านหยวน ในวัยแทบจะเรียกว่าบั้นปลายของชีวิตคือ 40 จะ 50 แล้วอะ กลับกลายเป็นบุรุษผู้มีอำนาจมากที่สุดในโลกคนหนึ่งในวัย 60-70 ปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมอ่านหนังสือเล่มนี้เอง ซึ่งเราจะไม่เล่าอะไรมากนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สนุก ส่วนท่านต่อไปนะคะหมาฮว่าเถิง ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนักเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าอีกไม่นานทุกท่านก็จะต้องรู้จัก ท่านนี้มากพอๆกับที่รู้จักแจ็คหม่าหมาฮว่าเถิงนะคะแซ่ก็แซ่เดียวกับแจ็คหม่าก็คือแซ่หม่า แต่เขาก็มีชื่อภาษาอังกฤษที่น่ารักชื่อหนึ่งชื่อว่าโพนี่หมานะคะ เขามีจุดเด่น อะไรที่สามารถมายืนเป็นบุรุษผู้ มั่งคั่งที่สุดในเอเชียในโลกปัจจุบันนี้ทุกคนคงรู้จักโปรแกรม WeChat ใช่ไหมคะที่ใช้กันทั่วโลกและเชื่อว่าทุกคนก็คงกำลังใช้มันอยู่เช่นกัน WeChat QQ พวกนี้นะคะก็ล้วนเป็นโปรแกรมที่หมาฮว่าเถิงคิดค้นมาทั้งสิ้นรวมถึงเกมออนไลน์ต่างๆที่ดังขึ้นในประเทศจีนหรือที่ เด็กไทยกำลังเล่นอยู่ชื่อเกมอะไรนะคะ ROQ ใช่ไหมอันนี้ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ที่มีการต่อสู้กัน บนเกมนะคะ ก็คือเกมออนไลน์นะคะก็มีต้นกำเนิดมาจากหมาฮว่าเถิงทั้งสิ้นกำเนิดมาอย่างไรอาจจะ brief ให้ฟังสั้นๆเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยลองไปติดตามชมกันเองนะคะ หมาฮว่าเถิงเนี่ยเป็นคนที่รักภรรยามากแล้วภรรยาเขาเนี่ยมีกิจกรรมหนึ่งคือการทำสวนปลูกต้นไม้ แต่เขาเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นวิศวกรเขาอยู่กับเครื่องจักรกลมาตลอดชีวิตเขาจะไม่ค่อยคุ้นอะไรกับธรรมชาติเหล่านี้เขาก็จะมองในมุมเขาว่าเขารู้สึกว่าภรรยาเขาเหนื่อยที่ต้องไปนั่งขุดดินพรวนดินเขาก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทำเกมขึ้นมาเลยมานั่งปลูกในต้นไม้เลยนอนปลูกบนโซฟานอนปลูกบนเตียงเลยนี่ก็เป็นต้นกำเนิดการสร้างเกมออนไลน์จนทำให้เขามั่งคั่งมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร ตัวนักแปลเองเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเข้าไปติดตามชมในหนังสือนะคะ ท่านต่อมาตงหมิงจู ตงหมิงจูจะเป็นสตรีเพียงคนเดียวในหนังสือชุดมหากาพย์มังกรจีนเล่มนี้ ตงหมิงจูนะคะเขาเริ่มต้นชีวิตจากเซลล์ขายแอร์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันคือมนุษย์พวกนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มต้นจากการไม่มีอะไรทั้งสิ้น <laughs> จนกลายเป็นคนที่มีอะไรมากที่สุดในโลกหรือในจักรวาลประมาณนี้ ตงหมิงจูเนี่ย คือเขาเป็นแม่ม่ายตั้งแต่อายุ30กว่าแล้วเขาก็ต้องตัดใจโดยการปล่อยให้ลูกชายเนี่ยอยู่กับมารดาให้มารดาเลี้ยงเขาเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ดมากนะคะคือไม่มีแม่คนไหนหรอกที่อยากจะจากลูกไป แล้วก็ต้องไปทำงานอ่ะวันๆไม่ได้เจอลูกเลยนะแต่เขาก็ต้องแบบพยายามแบบ คือเขาหักห้ามใจมากแล้วก็ต้องชื่นชมด้วยว่าตัวลูกเขาก็เข้มแข็งมาก เขาก็เข้ามาที่เซินเจิ้นคนเดียวมาขายแอร์เนี่ยแหละ เริ่มต้นด้วยภารกิจอันหนักหน่วงที่สุดในบริษัทที่ไม่มีใครอยากทำเลยคือการทวงหนี้กับตัวแทนจำหน่าย ก็ตอนนั้นก็ประมาณ 400,000 หยวนนะคะ ก็เป็นเงินจำนวนมากแหละ 400,000 หยวนในตอนนั้น2 ล้านกว่าบาทในตอนนั้นลองคำนวณดูถ้าเทียบกับอัตราในตอนนี้ก็น่าจะเป็นหลัก 20-30 ล้านแหละมันก็ถือว่าเยอะทีเดียวกับการซื้อแอร์ เขาก็ใช้สารพัดทุกวิถีทางทั้งไปดักทั้งไปนู่นทั้งไปนี่แม้กระทั่ง ไปยึดเอาของมาไปอะไรคือเขาใช้เวลาประมาณ3 เดือนกว่าที่จะจบภารกิจแรกของเขา จนทำให้โอ้ผู้บริหารทึ่งเพราะมันเป็นภารกิจที่แม้แต่ผู้บริหารเนี่ยยังคิดว่า ไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้หรอกแต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะ ทำให้มันจบภารกิจแรกแล้วก็ทำให้ทุกคนในบริษัทเนี่ยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องมีดีอะไรแม้กระทั่งผู้บริหารก็จับตามอง จากเซลล์ก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการผู้จัดการก็เลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆจนเป็นรองประธาน จนกระทั่งตัวท่านประธานเนี่ย ท่านเกษียณก็เลยยกตำแหน่งประธานเนี่ยให้กับตงหมิงจูไปตงหมิงจูก็ได้ ครอบครองตำแหน่งประธานของกลุ่มกรีแต่เรื่องราวของเธอไม่ได้จบเท่านั้นนะคะการขึ้นเป็นประธานเนี่ย มันก็แค่ปลายเล่ม ส่วนเรื่องของเธอเนี่ยมันจะจบ slope ยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปติดตามเอาเองว่าเพราะอะไร จากประธานของกลุ่มกรีเธอถึงได้เลื่อนขั้นกลายเป็น1ใน50สตรีผู้ทรงอิทธิพลของโลกก็ทุกท่านก็ลองติดตามชมนะคะ หนังสือชุดนี้เนี่ยชุดมหากาพย์มังกรจีน5เล่มนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ไหนปัจจุบันนะคะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคิโนคุนิยะ C1 Book หรือปัจจุบันนะคะถ้าทุกท่านต้องการโปรโมชั่นต้องการส่วนลดหรือถ้าหากว่าต้องการเจอตัวนักแปลเองเพื่อทำความเข้าใจกับหนังสือมากขึ้นก็ขอเชิญทุกท่านมาได้ที่งานABC ที่3มิตรทาวน์นะคะอยู่ที่ฮอลล์ชั้น 5 นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะและทางเราก็มีจำหน่ายออนไลน์นะคะเป็นเว็บของแสงดาวแอปของแสงดาวหรือแม้กระทั่งร้านของสำนักพิมพ์แสงดาวบน Shopee บน Lazada นะคะก็เชิญทุกท่านมาอุดหนุนแล้วก็ติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ